สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube นะคลิปนี้เราอยู่ถนนลำลูกกานะครับ ซึ่งแบบว่าวิ่งทางด่วนมามอเตอร์เวย์มาแล้วรถมันเอียงซ้ายอ่ะ นะ เอียงซ้ายแล้วก็จกสั่นๆสั่นๆเอียงซ้าย ปรากฏว่า รถแบบผมลงไปฉี่เมื่อกี้ผมสังเกตอ้าวลมเกือบหมดแล้วล้อหน้านะครับล้อหน้ายางรั่วคือจริงๆล้อหน้าเขาไม่ค่อยให้บดกันนะ แต่มันทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้ มันต้องบดอ่ะ เพราะว่ามันถ้าจอดบนมอเตอร์เวย์น่าจะเสียตังค์เยอะ โอ้ยไม่อยากจะลงไปดูเลย เอียงมากเลยนะครับเดี๋ยวจากประสบการณ์ที่เคย วิ่งเส้นลำลูกกาเนี่ยมันจะมีปั๊มแรกนะครับแต่มันจะเป็นปั๊มเล็กๆปั๊มแรกปั๊มเล็กๆอ่ะมัน มีร้านปะยาง เราจะไปถึงไหมนิดเดียว ล้อหน้าเนี่ยถ้าบดเนี่ยคือเสียแก้มนะฮะอันตรายมากเลยนะเวลาจะใช้ต่อ แต่ทีนี้ ผมดูลมมันพอไปได้อะตอนแรกนะในตอนนั้นนะนะตอนเห็นเห็นรั่วมาตั้งแต่ฉลองรัฐก่อนจะถึงฉลองรัฐแล้ว แต่ตอนเนี้ยมันดึงมากเลยผมไม่รู้ว่ามันสภาพประมาณไหนแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนี่ ว่า มันแก้มมันเสียไหมนะแล้วปะได้ไหมแล้วแบบ ยางล้อหน้าผมมันใกล้จะไปแล้วเนี่ยดึงซ้ายมากเลย ไอ้พวงมาลัยดึงเลย ดึงซ้ายต้องคอยดึงกลับ แบบยางมัน ยางอ่ะมันเหลือสภาพไม่มันไม่พอมันไม่พอที่จะเป็นล้อหน้าแล้วแหละแต่ว่าผมเพิ่งจะเปลี่ยนงบ งบผมเพิ่งจะเปลี่ยนล้อหลังไปสี่เส้นนะครับก็เลย อ่ารอก่อนนะครับรอรอเงินนะมันไม่ทันนะเราวิ่งงานกันไม่ทัน หลายๆคนเขาแซงไปเขาก็มองมองรถเรานะ เพราะเอียงตอนเนี้ยต้องดึงพวงมาลัยไปข้างหนึ่งอะเอียงเอียงซ้ายมากเลยอะ ดึงแบบ ตอนแรกมันดึงค่อยๆอ่ะพอผมอ่าลงไปชิงช่องเนาะผมก็เลยไปมองดูว่ามันเป็นอะไรที่เห็นแบบ ลมเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งในปั๊มบางจากไม่รู้ว่า โอ้ผมเคยเข้าป่ามาสิบกว่าปีแล้วนะ ตั้งแต่สมัยอยู่บริษัทสมาร์ทกรีนเนาะ มันจะเป็นปั๊มเล็กๆแต่มันจะมีร้านปะยางอยู่ด้านใน นะถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ตอนนี้เราไปต่อไม่ได้แล้วเส้นลำลูกกาผมจำได้ว่ามันไม่มีแล้ว มันไม่มีร้านแล้ว เข้าได้ปะ เข้าแม่งเลย คือมันไปต่อไม่ได้แล้วอย่างน้อยก็เติมลมแล้วกัน เข้ามาก่อน เขาจะปะไหมอ่ะ ถ่ายน้ำมันเครื่องไอชิบหาย ไม่ใช่ร้านปะยาง ไปต่อไม่ได้แล้วนะลมหมดแล้ว ต้องหาที่เติมลมก่อน ก็คือไม่มีที่ปะนะ ผิด ต้องไปดูปั๊มหน้าแต่ตอนนี้ ขอเติมลมก่อน พี่พี่เดี๋ยวจอดขวางแป๊บนึงเติมลมนะพี่ ไม่รู้เขาอนุญาตไหมแต่ว่าเราจะเติมอ่ะ มัน เติมได้เท่าไหร่วะ เอาร้อยเลยล้านเอาร้อยหนึ่ง เติมได้ป่ะไม่รู้ เติมไม่เข้านะมันลมมันแรงดันไม่พอน้องเขาไม่ช่วยเติมเติมไม่เข้าตอนนี้มันเข้าไปสามสิบสามปอนด์ คือตอนนี้แบบว่า เติมไปเข้าไปแค่สามสิบปอนด์ แล้ว ไม่รู้ร้านไหน ตอนมันเหลือยี่สิบปอนด์เติมไปได้สามสิบไม่รู้ร้านอยู่ตรงไหนแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าลำลูกกาเราเคย เราเคยปะแล้ว เขาบอกว่า ต้องจอดตรงนี้ก่อนนะให้พี่ก็เติมให้ก่อนนะเขาบอกว่า ร้าน ให้เขาเติมให้ก่อน บอกเขาเติมไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไป ปั๊มหน้า คือร้านปะร้านพวกรถเล็กนะเขาไม่ปะให้เมื่อกี้ให้จะให้พี่เขาเติมลมให้หน่อยเขาก็บอกว่าเติมไม่เข้านะเขาไม่เติมให้ก็ วิ่งออกมาเมื่อกี้ผมมองไปเห็นปั๊ม ฝั่งตรงข้ามนี่เรากลับรถมาแล้วโอ้กลับรถอย่างอันตรายเลยนะมันบด อ่ามีปั๊มดาวมีปั๊มดาวนี่วิ่งช้าๆนะครับ คือตอนนี้ลุ้นมากเลยนะลุ้นว่าลมมันจะถึงไหมแล้วก็ยางมันจะเสียไหมนะครับถ้ายางหน้านี้อันตรายนะถ้าเสียนะ ทำไงดี ทำไงไม่ได้โอ้นี่ไงร้านปะยาง ใช่เปล่าไม่รู้เมื่อกี้มองไปไม่ทันเอาเดี๋ยวเอาเข้าปั๊มปั๊มดาวก่อนถ้าพี่เขาไม่ปะให้ก็ให้เขาเติมลมให้นะครับให้เขาเติมลมให้เขาน่าจะมีที่เติมลม อ๋อเขาน่าจะมีที่เติมลม ให้เลย แต่ว่าไอ้ร้านร้านล้อแม็กร้านเล็กๆร้านปะรถกระบะเนี่ยความจริงเขาก็น่าจะมีที่เติมลมให้เนาะ เขาน่าจะเติมลมได้แต่ว่าของบางจากเมื่อกี้เขาเติมมันไม่เข้านะมันเข้าไปสามสิบปอนด์แล้วน้องเขาก็พยายามมากดมากดมากดให้ มันก็ไม่เข้า มันเข้าไปสามสิบแล้วมันก็หยุดสามสิบห้าแล้วก็หยุดเลย สามสิบสามสิบห้าหยุดเลย มันแรงดันไม่พอ นะครับ อ่า เนี่ยไอ้ปั๊มเนี่ยปั๊มก๊าซเนี่ยเขาก็เขียนในข้างในนู้นก็มีแต่มันเป็นปะรถเล็กอันนี้เขาเขียนว่าปะยางเนี่ย เราไม่กล้าเข้าอ่ะมันเป็นปั๊มปั๊ม แอล พี จี อ่ะ เนี่ยมันปะโอ้ยมันเข้าไม่ได้หรอกเนี่ยทางเข้า เข้าไม่ได้หรอก เดี๋ยวเอาไปเข้ามาเข้าปั๊มดาว ปั๊มดาวอยู่อุ้ยไกลเลย คือถ้าเป็นล้ออื่นนะมันสบายๆนะครับถ้าล้อหน้านี่ game over เลยนะครับ ตอบไปต่อไม่ได้เลยนะ ตอนนี้แบบลมเหมือนว่ามันเหลือน้อยกว่าเดิมนะครับ มันจะไม่รอดแล้วนะ โอ้ยไกลแท้ละ เราจะวิ่งเร็วๆก็ไม่ได้กลัวแก้มเสียรถเปล่าก็จริงนะครับแต่ว่าน้ำหนักรถเครื่องรถเนี่ยมันก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ หนักเหมือนกันนะหลายตันเลยแหละ ตัวหัวเราน่าจะสิบตันอ่ะ เพื่อลองคิดดูสิบตันแล้วเครื่องมันอยู่ข้างหน้านะมันหนักที่ข้างหน้าอย่างเดียวนะแล้วตอนเลี้ยวเมื่อกี้นะยางแทบปิ้นคือกลัวแบบยางยางปิ้นถ้าปิ้นแบบว่าหลุดออกจากขอบก็คือลมหมดเลยฟู่เลยนะครับจบเลยนะอย่างนั้นเนี่ยไม่ต่างกับระเบิดนะไปไม่ได้เลยนะ อันนี้อีกอีกนิดนึงอีกอึดใจนึงนะครับก็จะถึงปั๊มดาวแล้ว กัดฟันอีกนิดนึง ให้ละให้เขารับปะนะ ให้เขารับปะเอ้ยเราดูไว้ปั๊มดาวนี่หว่า เราดูปั๊มดาว เราดูปั๊มดาวไม่ใช่ปั๊มนี้ ปั๊มดาวปั๊มดาว ขอให้เขารับปะนะเขาเขียนว่ารับปะ ยาง มอเตอร์ไซค์เติมลมโอ้ยรถบรรทุกอยู่มี โอ้ยรถบรรทุกปะปะโอ้ยรอดแล้วรอดแล้วนะ รอดแล้วเราก็ไปไหนต่อไม่ได้แล้วด้วย อ่ามาลอดที่ปั๊มคาวเทคหรือปั๊มดาวนะเป็นเส้นลำลูกกาขาออก อยู่ประมาณคลองสี่คลองห้า เขาทำทั้งรถเล็กรถใหญ่
โต้ล็อกเบรกนะเนาะ
ล็อกล็อกแล้วครับ
อย่าไปไหลทำพ่อ
ล็อก
น่าจะเป็นน็อตน็อตเบอร์สิบ
แต่ว่ามีห้อยโยนปะ
แมนเบอร์สิบเก้า
ครับผม
เออเดี๋ยวจะมาใส่ดอกแม่เงินมันออกก่อนอย่างนี้ เส้นอะไรสองพันบ่
นะ
สองพันก็มี โอ้ยอีกสี่เบิ่งนี่ไหมเอาสองพันเอาสองเส้นเลยไปมือนี่เลยไป
ก็ได้ไง ขอค่าใช้ได้เนี่ยนะได้แปดร้อย
รถอ่ะ
เฮ้ยยังไม่เที่ยง เห็นละหมื่นสอง นี่มาโตเขาก่อน วิ่งใน
มือนั่นไปพอรถไอ้
ห้าเปอร์เซ็นต์
รถตู้ ตั้งเข้ากันจะได้ได้เพราะไงไอ้นั่นไหมไอ้ประมวลไหมลากแขนกันไปพุ่นไอ้ ร้านน่ะ
<laughs> ห้วนเต็มมอเตอร์เวย์
งานแล้วดีมาหอดร้านบ่ซั่นแล้วว่า
งานเขาเลย
งานเข้าแล้ว ยาก
มันจะบ่หมู่กูตู้อยู่อันบางหมองไหนหมองนึง
พุ่นแล้วจะได้เอิ้นรถไปพุ่นแล้ว
ไปคารวะ คารวะห้องเต้มันไปบ่ได้
ร้านจะอยู่ตรงนี้นะปั๊มดาว หรือปั๊มคาวเทคนะครับ เลยปั๊มปตทมาหน่อย มุ่งหน้าไปมอเตอร์เวย์นะเส้นลำลูกกา เผื่อใครจะใช้บริการพี่เขา เราก็ต้องไปกลับรถนะ ใส่ฟงใส่ไฟทางคงทางเข้า <laughs> แถวนี้จะแคบๆหน่อยนะ เราต้องไปกลับรถกลับไปทางนู้นนะครับ เพราะว่า เป้าหมายของเราอยู่ที่ปทุมแถว คลองหลวงนะครับ เรา ควรไปลงคลองหลวงนะ ควรไปลงธัญญะ แต่ว่ายางมันรั่วลมมันอ่อนนะครับ เราก็เลยต้องรีบลงใกล้ที่สุดก็คือลำลูกกา ลงมาก็ ปั๊ม เอสโซที่เคยปะเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วเขาก็ไม่มีปั๊มเอสโซแล้วมันเป็นปั๊มดาวนะ แล้วน้องที่เขามาช่วยเติมลมเขาบอกว่าตอนเป็นปั๊มเอสโซมันก็ยังปะ ร้านปะอยู่ แต่พอเป็นดาวปั๊มปั๊มเอ้ยเป็นปั๊มไอ้ บางจากมันไม่มีแล้ว นะครับ แล้วเราก็ มาขอร้านยางตรงเนี้ยไอ้เติมที่ปั๊มบางจากไอ้บางจากมันเติมลมไม่เข้าแล้วเราก็มาขอร้านตรงเนี้ย ให้เขาเติมลมให้ เขาไม่เติมให้เขาบอกว่าเติมไม่เข้านะครับ ก็โอ้โห ก็สู้ชีวิตมากเลยเมื่อกี้ ไปนู่นนะวิ่งเลยไปนู่นนะแล้วก็มอง แงะไปมองทางขวานะครับ ก็คือ เห็นพอดีนะครับเห็นร้าน ปะยางพอดีนะก็เลยได้ไปกลับรถ <laughs> ตอนกลับรถก็สุดลุ้นนะมันกลัวมันปลิ้นนะครับ กลัวมันยางมันหลุดขอบกระทะ ก็รอดแบบทุลักทุเลนะครับ เราวิ่งมาใช้กาญจนานะครับแล้วยางรั่วนะครับ ตอนแรกว่ามาดึงซ้ายลงไปดูปรากฏว่าลมหมดยางรั่วเรารู้ทันทีเลยว่ารั่วนะครับอันดับแรกคือทำยังไงก็ได้ให้ไปถึงร้านปะยางให้เร็วที่สุดนะพอเข้าไปที่ปั๊มแรกก็ปะไม่ได้นะครับร้านเขาไม่มีแล้ว แล้วก็ เติมลมแล้วก็ไปต่อนะครับ กว่าจะจบกว่าจะเจอร้านปะยางได้ก็โอ้โหทุลักทุเลสู้ชีวิตมากนะครับ ตอนนี้เราก็ปะแล้วก็ อ่า เติมลมอะไรวิ่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามาเติมน้ำมันในปั๊มต่อมาปั๊มประจำเราเนาะบางจากเพราะเรามีบัตรเอ้ยปั๊มพีทีเพราะเรามีบัตรพีทีก็เจอมนุษย์ลุงจอดรถตรงทางออกนะครับ เพื่อนๆลองลองลองคอมเมนต์ดีว่าผมจะออกได้ไหมเนี่ย ดูหางตรงโน้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเลี้ยวมันจะเบียดฟุตบาทตรงนี้ <laughs> รอมนุษย์ลุงครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย